มาแล้วเปิดภาพลูกชายบุ๋มปนัดดา ก็อตน่ารักจ้ำม่ำผิวขาวจั๊วะ เป็นครอบครัวใหญ่อีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและก็อบอุ่นมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับครอบครัวของบุ๋มปนัดดาวงผู้ดี และก๊อต อธิปที่ล่าสุดในวันนี้ 22 พฤศจิกายน แม่บุ๋มนั้นได้ให้กำเนิดลูกชายเวลา 11:11 น.น้ำหนักตัว 2,920 กรัม ท่ามกลางคนดังในวงการบันเทิงและแฟนคลับเนี่ยก็แสดงความยินดีกันจำนวนมากเลยล่ะค่ะ และตอนนี้เราจะพาทุกคนไปชมภาพครอบครัวที่น่ารักและก็อบอุ่นสุดๆหลังแม่บุ๋มคลอด เป็นภาพครอบครัว 3 คนพ่อแม่ลูกเผยให้เห็นถึงความน่ารักและจ้ำม่ำผิวขาวจั๊วะของลูกชายแม่บุ๋มสำหรับชื่อของน้องนั้นต้องรอแม่บุ๋มนั้นออกมาเผยอีกครั้งจ้า ขอร่วมแสดงความยินดีด้วยนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ